ก็สิประมาณนี้เนาะ ตัดได้กวดมา ทางพ่อน้องแฝดน้อยเพิ่นก็เหือแตกเหือแตน พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิเป็นหนองปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ ปลาซิวก็หลายหลายเนาะ เปิดภาพออกมาพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิเป็นหนองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะปลาซิวก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่ สอนก้อยกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยามนี่ กะปลาซิวกะมันส่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะมีก้อยใส่ส้มมดแดงเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะแซ่บแหละ โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคน สบายดียามแลงพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะ 5 โมงเนาะพ่อแม่พี่น้อง 5 โมงกะแดดกะยังกล้าอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวดวงกะหาสิเกี่ยวข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไฮ่บักใหญ่จนสุดแสงหูแสงตาเลยเนาะนี่ กะ 3 มื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย 3 มื้อแล้วเนาะที่ทางสาวดวงเกี่ยวกับ 3 มื้อนี้เนาะ หาสิแล้วเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ไฮ่บักใหญ่ สุดแสงหูแสงตาพ่อแม่พี่น้อง ผู้มาพี้แหละเนาะ 3 มื้อทางสาวดวงเกี่ยวกับแม่กันเนาะ มื้อที่ 3 มื้อนี้จังแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อากาศยามแลงพ่อแม่พี่น้อง ตอน 5 โมงก็ยังแดดกล้าขับทุ่งนาอยู่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นหนองปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาซิวก็หลายหลาย บ่อนวัววัวอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ มีแต่ปลาซิว พ่อนย้อนยุบยุบอยู่เนาะ อันข้าวแต่สาวดวงยังน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวดวงนอนนากับแม่เนาะ ทางเฒ่าพ่อสาวดวงก็มาสอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สอนปลายามแลงเนาะ ก้อยขึ้นก้อยกินยามแลงนี่แหละกะแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก้อยใส่ส้มมดแดงเนาะพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าส้มมะกอกนี่แหละ ปลากระบอดนี่พ่อแม่พี่น้อง มีแต่ปลาซิวเลยยุบๆ นี่ ปลาตะ ปลาซิวพ่อแม่พี่น้อง 5 โมงกะแดดยังกล้าอยู่เนาะ สาวดวงกะเกี่ยวได้แล้วไฮ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อที่ 3 นี่แหละไฮ่ใหญ่นี่เนาะ แถวฮ่มม่วงนี่กะล่ม ล่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อชีวิตฮ่มม่วงนี่กะเฮิงเติบเนาะ ไฮ่อยู่ที่เกี่ยวไว้กะยังบ่ได้มัด ไฮ่นี่กะหาสิมัดได้สี่ห้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นแหละ ฮอดพุ้นแหละ โดยเนาะ อันนี้ที่เปื้ออยู่นี่คือสิเป็นฟอนข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะทางนี้กะสิเป็นฟอนข้าวตัดเนาะ ทางพ่อน้องแฝดน้อยเพิ่นกะออกมาตัดให้สาวดวงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เก่าเพิ่นกะบ่ได้สู่ออกมาพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกะไปงานเวียกงานเพิ่นเนาะ เพิ่นกะออกไปถ่ายคลิปข้างนอกแหละ กะเพิ่นกะออกมายามแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาตัดให้ ทางพุ้นเพิ่นกะตัดเนาะ พ่อน้องแฝดน้อย อันนี้กะสิเป็นเพิ่นไฮ่เพิ่นตัดเมื่อวานนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะสิประมาณนี้ กะยังบ่ได้มัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮากะสิมัด สาวดวงกะสิมัดมื้อนี้แหละเนาะ กะมื้อนี้กะทางอันพ่อน้องแฝดเพิ่นกะเอารถออกมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะสิใช้รถแก่เอา แต่เก่าสาวดวงกะหาบกับแม่ ทางจักรสาวดวงกะมันกะอยากส่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะเอาไปแปลงมา หาสิเอามาตัดมื้อวานนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะซุนึงกะลงตัดมันน็อกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้กะหาสิแปลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง หาสิมาตัดมื้อวานนี่แหละ นี่กะสิเป็นฟอนข้าวตัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางพ่อน้องแฝดน้อยเพิ่นกะตัดอยู่ โดยนี่กะสิเป็นต้นกอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตำใส่หมากหุ่งหมากถั่วไฮ่ยามนี่เนาะ ต้นหมากกอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันกะสุกแล้ว หล่นนำกะมี โอ้ ทางพ่อน้องแฝดน้อยเพิ่นกะตัดข้าวอยู่เนาะ กะทางสาวดวงกะเกี่ยวกับแม่บ่กะบ่ไหวเด้เนาะ กะทางพ่อน้องแฝดน้อยเพิ่นกะออกมาตัดให้ แต่เก่ากะทางสาวดวงกะเกี่ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาบ่ไหวแล้วกะเลยใช้เครื่องตัดเอา เครื่องตัดนี่กะเอามาใช้งานเทื่อนึงกะมันน็อกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะมันอยากส่อแน่เนาะ กะเลยเอาไปแปลง หาสิมาตัดเมื่อวานนี่แหละ ข้าวสุกกะยังหลายหลายพุ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิก้อยบ่ได้เนาะ เฮากะเอานำบ่ทัน ก็เลยต้องใช้เครื่องตัดเอา เครื่องตัดกะน็อกเทื่อนึง <laughs> หาสิเอามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัดเมื่อวานนี่ อันที่ว่าตัดกะสิเป็นพ่อน้องแฝดน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ เพิ่นกะหาสิมาแต่งานเพิ่น ถ่ายงานเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ออกมาตัดให้ กะยังหลายสมควรทางนาสาวดวงกะ ที่เดียวเห็นนี่กะแม่นเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โห ทั่วแม่นเบิด จนฮอดกอไม้หว่านพุ้นแหละเนาะ มีแต่ไฮ่ใหญ่ นี่กะสิเป็นนาลองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่กะเป็นข้าวพันธุ์ 11 กะพอดีเกี่ยวเนาะพ่อแม่พี่น้อง พอดีเกี่ยวม่วนส่ำนี้นะ คันว่าปะไว้โดนกะมันสิห่าวก้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยพ่อแฝดน้อยเพิ่นกะตัดนำแน่ ทางสาวดวงกะเกี่ยวนำแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะยังบ่ได้มัดกะหลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นตัดไว้คักๆ พ่อแม่พี่น้อง ตัดข้าวยามแลงกะฮ่มเนาะ เจือกันไปอยู่นี่ นี่กะสิเป็นฟอนข้าว ตัดพอดีม่วน ข้าวพันธุ์ 11 กะมันตั้งเนาะตอนนี้ คันปะไว้โดนกะมันก้อย กะเฮากะสิตัดกะยากยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยองยองเบิดเนาะ นี่เรียงเป็นจือกันเลยนี่ เอามาตัดเทื่อนึงนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันอยากส่อแน่จักเนาะ มันแบบ อันเข่ามันกระแจกกระจายกันไป มันบ่ละเอียดคือแบบนี้เนาะ ต่อไปแปลง เดี๋ยวสาวดวงสิพาไปเบิ่งใกล้กัน ก็สิประมาณนี้เนาะ ตัดแล้วก็กวาดมา ทางพ่อน้องแฝดน้อยเพิ่นก็เหือแตกเหือแตน ก็งามเนาะ ข้าวพันธุ์ 11 นี่พ่อพี่น้องเอ้ย แต่มันก็อยากเป็นหลอกเล่าอยู่เนาะ ถ้าเฮาปะไปโดนมันก็สิก้อย ตัดก็คือสิบ่ได้เนาะพ่อพี่น้อง จึงเลยว่าเสี่ยวตัดนี่ ทางพ่อแฝดน้อยเพิ่นก็เอามาตัดได้หลายไฮ่เติบแล้ว เรียนเป็นแถวอยู่ ตัดมื้อก่อนนั้นยองกันไปพ่อพี่น้องเอ้ย อันโตข้อยาวข้อสั้นเนาะ มันก็อยากพอเฮาไปแปลง จงมาตัดได้แน่เนาะ ก็ทางจักรเฮาตัดข้าวก็ใช้งานมาหลายปีแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เอามาตัดปีนี้มันก็อยากส่อแน่เนาะ เอามาตัดเทื่อนึงนะ ไฮ่นึงก็ยังบ่แล้ว มันส่อแล้วก็ต้องเอาไปแปลงพ่อพี่น้องเอ้ย แบบว่าเฮาตัดก็แบบบ่คือเก่าเนาะ นี่ก็สิเป็นข้าวพันธุ์ 11 เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันที่เดียวเห็นนี่ก็สิแม่นนาสาวดวงเบิดนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แถบนี้แม่นเบิดนี่ โอ้ จะขึ้นฮอดพุ้นแหละ ก็ไม่ว่าแม่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่มาแม่นเบิดพี่ ก็ยังหลายสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้อง นาผู้ละคนแล้วก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เรียงแถวกันเป็นเจืออยู่ อันนี้ก็สิเป็นปลาขอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเฒ่าแม่สะดวงก็มาเอาสองสามเทื่อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็หลายสมควร มีแต่ปลารด นี่พ่อพี่น้องปลานะ มีแต่ปลารดเนาะ อ๋อ หลายพ่อพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลารด ปลาขอดนำนา ใหญ่ๆ นี่แหละ ทางในส่งนี่ก็ยังสองไฮ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ข้าวพันธุ์ 11 แหละ แต่มันก็อยากยองแล้วเนาะ สองไฮ่ เอานำบ่ทัน ป้า บัดค่ำมาผัดบดเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามเว็นน่ะแดดแดด อากาศก็ฮ้อน บ่มีลมเลย นี่ไฮ่นี่ก็ยังบ่ได้มัด ทางเพิ่นก็ตัดให้มื้อวานนี่เนาะ ทางสาวดวงก็ยังบ่ได้มัด สิมัดมื้อนี้แหละ ทางสาวดวงก็เกี่ยวข้าวมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวดวงก็คือสิบ่ได้เกี่ยว สิมัดข้าวนี่แหละ สิมัดข้าว ทางพ่อน้องแฝดน้อยเพิ่นออกมาตัดให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮาก็สิมัดกิ่งๆ ไปแล้วเนาะ ทางแจนั่นก็สิตัดบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง มันก่อยแล้ว มันลงแล้วแถวนะ มันหยองแล้วเนาะ เฮาก็สิตัดบ่ได้ สิตัดแต่โตมันตั้ง เฮามัดได้กะมื้ออื่นเฮาก็สิบ่ได้เกี่ยวข้าว เฮาก็สิมัด แล้วก็สิขนมื้ออื่น ไฮ่นี่ก็สิเป็นทางสาวดวงเกี่ยวกับแม่เนาะ เฮ็ดพรใหญ่ เอาแก่ใส่รถอยู่ กิ่งไปรถ นี่ก็สิมัดข้าวของพี่น้องเลย ก็สิประมาณนี้เนาะ เฮ็ดกิ่งๆ ไปสอบมันเพียงค่ะ มัดข้าวยามแลง บัดพ่อน้องแฝดน้อยมาตัดให้มัดนำกะบ่ทัน เป็นเจืออยู่นี่แฮบไงนี่กะเนาะ ป้า สาวดวงก็สิออนแต่ปลาเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย ปลาซิวเนี่ย บ่มีแยงเนาะ ถ้ามีแยงสิสอนขึ้นก้อยพ่อพี่น้องเอ้ย ก้อยปลายามนี้แซ่บได้ ปลาซิว ส้มใส่ส้มมดแดง ว่าส้มมะกอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่อนบัวๆ อยู่เนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ โตที่ตัดบ่ได้เนาะ มีแต่แบ้มายองพรเข่ายองวัด จงเผามัดนี่ เนี่ยพ่อพี่น้อง อันนี้ทางนี้ก็สิตัดบ่ได้เนาะ เฮาก็สิได้ใช้เกี่ยวเอาตัวนี้ ก่อยจนเบิดเลย ตัดแต่แถวตัวมันตั้ง แบ้ก็มายองเบิดแล้วนี่ นี่มันลงเบิดแถบนี่ ก็สิใช้เกี่ยวตัดเอาเนี่ย สิใช้เกี่ยวเอาเนาะ ใช้เกี่ยวก็เอานี่แหละ ทางนั้นก็ค่อนกลุ่มกุ้มอยู่ <laughs> ทางจักรกับพ่อแม่พี่น้องเลยพวกนี้ มันก็สินอกอีกจักแล้วเนาะ หาสิไปแปลงมา คือว่าแหละ ค่อน <laughs> จักรพ่อแม่พี่น้องนี่ หาสิไปแปลงมาเทื่อนึงเนาะ สิแล้วมื้อนั้นก็ค่อนแฮงๆ กว่านี้พ่อแม่พี่น้องเลย มันก็ เฮาก็ใช้งานมาหลายปีเติบเลยเนาะ จักรนี่ก็เนาะ ทางพ่อน้องแฝดน้อยเพิ่นก็หาสิเอามาตัดเมื่อวานนี่กับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเลย เมื่อก่อนน่ะเพิ่นเอาลงไปตัดให้แล้ว ไฮ่หนึ่งก็บ่แล้วเนาะ มันแบบอะไร มันแบบติดละมอด ติดละมอด อันค่อนกลุ่มกุ้มขึ้นพ่อแม่พี่น้องเลย คือแบบนี้เลยเนาะ จนตัดได้สิ เฮาก็ไปให้ช่างเพิ่นเช็คเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่จักเป็นหยังสาวดวงก็บ่ฮู้เนาะ ตะเว็นก็สิตกดินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีเฮ็ดเวียกก็สิค่ำก่อนเลยเนาะ ยามนี้ก็ค่ำไว ยามนี้เฮ็ดเวียกมันก็บ่ทัน เฮ็ดเวียกคราวเดียวก็สิค่ำแล้ว ตะเว็นก็สิตกดินแล้ว 5 โมงกว่าๆ เลยเนาะ ทางสาวดวงก็สิได้มัดข้าวแล้วบัดนี้เนาะ เทื่อได้จักมัดก็เอา มื้ออื่นก็สิมามัดอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิลงมามัดอีกเนาะ มื้ออื่นก็คือสิบ่ได้เกี่ยว มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้เกี่ยว สิมัดนี่แหละ มัดทั้งข้าวพ่อน้องแฝดน้อยเพิ่นตัดให้นี่แหละเนาะ คันเฮาบ่มัดนำกะแบ้กะมายองย่องยายเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผัดค่ำมาผัดเห็นงุ่นมีดพ่อแม่พี่น้อง ยามเว็นโลดงุ่นมีด งุ่นหนึ่งก็บ่มีเนาะ แดด แดดเว็นนี่อากาศก็ฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ควันกุ้มๆ จักกะ โดยเนาะ ค่อยค่ำยามแลงลงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้ากำลังมาแต่ไฮ่แต่นาเมือบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ไปก็เมือบ้าน ลังเมือจี เมือแต่นาเมือบ้านเนาะ ยามแลงอะ ตะเว็นก็สิตกดินแล้วเนาะ สาวดวงก็สิได้มัดข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ สิมัดข้าวแล้วเฮาก็สิ มื้ออื่นเฮาก็สิเอารถขนไว้ มื้ออื่นเฮาก็สิใช้รถขนเนาะ แต่เก่าทางสาวดวงก็หาบเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ทางรถก็มาฮอดแล้วเนาะ เฮาก็สิใช้รถแก่เอาบัดนี้ นี่ก็สิเป็นมัดข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อพี่น้อง สาวดวงก็สิได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้แหละ ค่ำแล้ว สาวดวงก็สิได้หามัดข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้จักมัดเนาะ มัดข้าวแล้วประมาณสี่ห้ามัดกะสิ หลายมัดกะสิพอขึ้นเอางัวควายเข้าคอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้น มื้อนี้สาวดวงก็นอนนาเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้สาวดวงก็สิได้จบลงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ สาวดวงก็บ่ค่อยได้มีเวลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้อัดคลิปลงเนาะ สาวดวงก็เกี่ยวข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอเข้ามาเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวดวงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวดวงก็เกี่ยวข้าวแต่ละมื้อกันเนาะ ขอเข้ามาเบิ่งช่องสาวดวง กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวดวงแหน่เด้อ โดยขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ผู้ใดเข้ามารับชมช่องสาวดวง บ่ว่าจะเป็นทาง FC สาวดวงเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนแหละ โดยสาวดวงก็สิขอตัวไปมัดข้าวพ่อแม่พี่น้องเลย สำหรับคำนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี